เป็น มันผิดปกติ ผิดมาตั้งแต่ปีสองสามสองปีนี่เนี่ยแต่เขาแต่เขาเจอกันคบกันนี่แหละกับ ครอบครัวเขาของเขานี่แหละภรรยาเขานี่แหละมันผิดมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ที่คุณพ่อบอกเหมือนปีศาจคลุ้มคลั่ง
คลุ้มคลั่งดิมันขาดสติ
ใช่
เหมือนเมียเขานั่นแหละเมียเขาก็ขาดสติ เขาเป็นปีศาจไปเลยหน้าตาเขาปีศาจจาก็เหมือนกันคล้ายๆปีศาจนี่แหละลูกเราลูกเราไม่เคยเป็นอย่างนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ อืมนี่ถึงไปถึงเป็นอย่างนี้ลูกเรา อืมลูกเราอ่อนน้อมถ่อมตน อืม มีความกตัญญูรู้คุณกับผู้บุปการีอย่างมาก อืม แล้วมาเปรียบอยู่ๆมาเปลี่ยนเป็นอย่างนี้มาภายในสองปีมานี้มันเปลี่ยนไป แล้วเปลี่ยนแล้วไม่ได้คุยกันด้วยสาเหตุที่มันหมักหมมอยู่อย่างนี้เนี่ย
ก็อยากจะรู้เหมือนกัน
อืม
ก็ไม่มี
นี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันหมักหมมกัน
ได้คุยกันได้
นี้เนี่ย
ได้
อืม
เจอกัน
แล้วเป็นไร มันเป็นอะไร
เขาไม่ให้เจอเลย
อืม
ไม่เคยช่วย
โอเคค่ะ